สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินเชื่อพร้อมใช้ของธนาคาร ธอสหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่อยู่อาศัยนะครับ เพื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อประมาณนี้นะครับ รายละเอียดและเอกสารมีอะไรมั่งเรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สินเชื่อพร้อมใช้นี่เป็นของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ยื่นเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับบ้านของเรานั่นแหละครับ วงเงินนะครับ วงเงินให้กู้ตามเกณฑ์หลักประกัน และตามเกณฑ์รายได้นะครับ เป็นไปตามกฎของธนาคารนะครับ ระยะเวลาการผ่อนก็ไม่น้อยกว่า สามถึงหก เดือน สาม ปีถึง หก เดือนนะครับ และไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับ โดยผู้กู้รวมกับระยะเวลาที่ขอกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็ปีที่หนึ่ง สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ปีที่สอง สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ปีที่สามก็เหมือนกันนะครับ ปีที่สี่จนถึงตลอดอายุก็แล้วแต่ธนาคารจะกำหนดนะครับ <coughs> เรามาดูคุณสมบัติกันเลยนะครับ คุณสมบัติสำหรับการขอกู้ใหม่นะครับ <coughs> ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ต้องมีประวัติการผ่อนชำระหนี้ที่ดีไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนนะครับ และไม่เคยถูกปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นอัตราผิดนัดประมาณนี้นะครับ เอกสารก็มีบัตรประจำตัวประชาชน บัตรข้าราชการถ้ามีนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนา <coughs> ใบหย่าใบมรณบัตรนะครับ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อประมาณนี้ครับ สำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสนะครับ เอกสารทางการเงินพนักงานประจำนะครับ หนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือผ่านสวัสดิการ สลิปเงินเดือน หรือหลักฐานการรับเงินเดือนย้อนหลัง สาม เดือนนะครับ สำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง หก เดือนนะครับ สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ก็สำเนาบัญชีเงินฝากย้อนหลัง สิบสอง เดือน หลักฐานแสดงสถานะการเงินนะครับ สำเนาทะเบียนการค้านะครับ รูปถ่ายกิจการ สำเนาใบประกอบอาชีพนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องไปติดต่อธนาคารนะครับ สินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับบ้านนะครับ ที่ดินพวกนี้นะครับ ธนาคารเขาจะสงวนสิทธิ์นะครับ เขาจะแจ้งเอกสารมาหาเราเองนะครับ ถ้าสนใจท่านผู้ชมสนใจก็ไปติดต่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ